ภูเขาไฟปะทุอีกครั้งที่ลาวาบักกับการเติม Robux ที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมโปรโมชั่นการเติม Robux ที่จุใจ แถมปลอดภัยอีกด้วย อีกทั้งรับกด game pass ใน map สุดเดือด อาทิเช่น Blox Fruits King Legacy Shindo Life และอีกเพียบ ยังไม่พอมี toy code ขายอีก เอาทุกอย่างเลย ไปจับจองกันได้เลยที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้ description ข้างล่างเลยนะ
I have ซี พี ยู คอมคูคูสเปคเจ๋งๆ ภาพเกมเด้งๆ จนต้องร้องว้าว ครบจบในที่เดียวและที่หนึ่งที่เดียวในไทย จัดไปเลยครับ I have ซี พี ยู
อ่าฮะยูฮูพอรูปหล่อในวันนี้นะครับผมผมจะพาทุกคนมาเล่นเกมที่จะทำให้คุณเกเรเพิ่มทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับผมคุณผู้ชมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องผมมีการแจก Robux ฟรีด้วยนะใครที่เล่น Roblox นะครับผมอยากได้ Robux ฟรีก็กดติดตามผมเดี๋ยวนี้เลยนะคุณผู้ชมคลิปใหม่นะครับผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นใครได้เมนแรกเนี่ยรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกวันอังคารก่อนพฤหัสนะครับผมเวลาหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดนะแล้วก็ map ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะคุณผู้ชมนั่นก็คือ map WKC Outfit Design หรือก็ map ของผมเองนะครับผมนี่เลยนี่เลยก็เป็น map แต่งตัวนะใครที่แบบว่าคิดไม่ออกว่าแต่งตัวยังไงดีนะครับผมก็สามารถมาเล่นในแบบนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ที่หลังจากคลิปที่ผมลงไปในคลิปนี้นะครับผมอาจจะมีระบบแคตตาล็อกมาแล้วนะก็คือน้องๆเนี่ยสามารถแต่งตัวกันใน map ของผมได้เลยนะครับผมเอาละความสนุกจะเป็นยังไงไปดูกันเลยเลยก่อนอื่นนะครับผมคุณผู้ชมครับพิมพ์ในช่อง search นะครับผมผมว่า ดับเบิลยู เค อุ๊ยจ้ะ WKC นะครับผมแล้วคุณก็ search เป็นกลุ่มนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชม WinRocker Family WKC คนอยู่ แปดหมื่นเก้าพัน คนนะครับผมเข้ากลุ่มนี้กันไว้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ผมไม่สามารถแจก Robux ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเข้ากลุ่มนี้กันไว้คุณจะได้ไม่พลาดเวลาผมแจก Robux ฟรีนะคุณผู้ชมแล้วก็ในส่วนของ store นะครับผมเสื้อผมมาใหม่แล้วนะสองตัวสามตัวนะครับผมนี่หนึ่ง สอง สามนะครับผมไปซื้อกันด้วยห้า Robux นะนี่เลยนี่เลย Roblox แต่ทุกๆวินาทีคุณจะแข็งแกร่งขึ้นยังไงล่ะ <laughs> กด play ไปเลยนี่ไงน้องๆทุกคนเห็นไหมว่าอุ้ย jump อ๋อ jump เพิ่มด้วยถ้าเรากระโดดมัน jump จะเพิ่มมาถ้ากูไม่โดดอ่ะเอาจำก็เพิ่มนี่หว่าโอเคคุณผู้ชมแล้วเขามี game pass อะไรอีกเนี่ยเขามี buy gem gem มาไปทำอะไรได้ครับเนี่ยไปที่ shop ดิซื้อ nuke nuke มาทำอะไรได้ครับเนี่ยคูณสอง admin command โอเคทำอะไรไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมไปดู power ดิ buy power ก็คือเพิ่มขนาดตัวของเราแน่เลยผมไม่รู้เหมือนกันตัวผมใหญ่ขึ้นไหมครับโอ้ใหญ่ขึ้นว่ะนี่ไงในตัวใหญ่ขึ้นทุกๆวินาทีซึ่งแสดงว่าไอ้ที่เนี่ยในห้องเนี้ยถ้าเราตัวใหญ่ขึ้นแล้วเราจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับแล้วก็ถ้าสมมติเราตัวโอ้ตัวใหญ่แล้วเราจะข้ามไปที่อื่นได้เป็นโอ้ฟิวกูจะเกเรระดับจักรวาลเลยว่ะน้องจะเกเรระดับจักรวาลเลยว่ะตอนนี้กูอยู่ประถมอยู่นี่เลยนี่เลยในตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้แข็งแกร่งมากแล้วเราจะพังนี้ได้ไหมผมสามารถกดคลิกเพื่อทำลายมันได้ปะหรือว่ากูยังเป็นเด็กอยู่อะไรวะอ่ะก็กูนั่งอ่ะกูนั่งไม่ได้ด้วยแล้วกูทำอะไรได้อะยังเป็นไก่อยู่เลยนี่งั้นเดี๋ยวเรามาตรง shop ครับมันมี game pass ที่แบบว่าคืออะไรวะอันเนี้ยเฮ้ยแล้วทำไมพี่ไม่เห็นขึ้นแล้วอ่ะพี่ไม่เห็นตัวใหญ่แล้วอ่ะพี่ต้องเดินมาเก็บ gem เหรอ rebirth ได้ด้วยเหรอ rebirth ทำอะไรโอเคผมสามารถเดินเก็บ gem ได้ครับคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะต้องเอ่อเราดูเกมไปที่ game pass กันอีกรอบหนึ่งนะครับ Buy power buy power คืออะไรวะฟิลความแข็งแกร่งขึ้นเหรออ๋อเราต้อง rebirth เพื่อไปอันต่อไปอันต่อไปอย่างเงี้ยเหรอโอ้
โอ้ my god มันดูจะแข็งแกร่งและใจเกเรมาก
โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห อย่าเกเรระดับสุดยอดเฮ้ยน้อง อุ้ยอ๋อนี่ไงพี่กระโดดสูงอยู่อ๋อมันกระโดดข้ามได้เลยถ้าสมมติว่าเรามีความสามารถอะนะอ๋อตัวเราใหญ่ขึ้นนี่หว่านี่ไงตัวเราใหญ่ขึ้นตัวเราใหญ่ขึ้นนี่ไงเราหนึ่งร้อยแล้วอีกนิดนึงเท่านั้นอีกนิดนึงเท่านั้นเราจะได้ไปอันต่อไปแล้วกูกระโดดข้างๆได้ป่าวะ ยูฮูไม่ได้โอเคเดี๋ยวจะไป shop นะครับแล้วก็เอ่อกดซื้ออันนี้ไปเลยนะครับผมคูณสองนะครับผมคูณสองเอ่อ ใช่ โอเคผมกดซื้อไปแล้วไงต่อน้องไหนไหนสามอ๋อ speed โอ้ โอเคงั้นแสดงว่าพี่จะต้องซื้อเอ่อโอเคพี่จะต้องซื้อ jump ด้วยโอเคครับผมซื้อ jump ไปแล้วครับ jump คูณสองนะครับแล้วก็เอ่อ nuke nuke ทำอะไรได้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันอื่นผมไม่รู้อ่ะแต่ว่า buy power เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลองสักลองสักห้าร้อยไหมลองห้าร้อยไปคุณผู้ชมลองห้าร้อยไปผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรปั๊บ ขึ้นไหมโอ้ตัวกูใหญ่ขึ้นนี่ไงอ่าฮ่า กูมาอะไรน้องอันนี้มันเดินทำลายไม่ได้ถ้าสมมติว่าเดินทำลายได้พี่จะโคตรดีใจเลยอ๋อไปเลเวลอื่นก็จะมีคูณเพิ่มอย่างเงี้ยเหรอทำไมพี่ถึงเหยียบอันนี้ไม่ได้เออนี่ไงได้แล้วโอเค ไป เฮ้ยน้องเฮ้ยมึงโดดข้ามได้เหรอวะน้องกันปุยมุ้ยอ่ะถ้าเรา rebirth เราจะกลับเป็นตัวเล็กปะพี่คิดว่าตัวเล็กแน่เลยโอเคโอเคโอเคมาเราจะใจเกเรขึ้นทุกทุกหนึ่งวินาทีเว้ยน้องนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาแข่งกันดีกว่าเองเองว่าใครจะกระโดดข้ามก่อนกันน่ะโอเคไหมแต่ว่าพี่มี game pass นะเพราะว่าพี่เก่งไงล่ะวุบจะพุบพุบเฮ้ยไม่ได้อะได้ปะมึงได้ปะไก่ วู้พี่ได้ก่อนไอ้น้องไอ้กากไปแล้วครับคุณผู้ชมเหยียบหลังคาบ้านได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหมันตามมาปะวะ อุ้ยกูกำลังจะเอ้ยไม่กระโดดข้ามไปเลยโอ้ยมึงแม่งของจริงว่ะแม่งของจริงว่ะเฮ้ยแล้วทำไมนี่มัน อ๋อเราแข่งไอ้ตัวนี้นี่หว่าใช่ไหม ปึ๊บโอ้ย มันต้องใช้เวลาคุณผู้ชมสำหรับเกมเกมนี้เดี๋ยวดู shop หน่อยดิแล้วพี่จะ rebirth เลยเหรอยิ่ง rebirth เราก็จะยิ่งเกเรแบบคูณสองคูณสามโอ้โหพี่อยากไปอยู่ตรงนู้นมากเลยอะ ไออยู่ตรงนู้นมันดูเอ้ยเอ้า เอ้าน้อง โอเคกด shift lock ออกมาได้โอเค แปงชั่วโอ้ยตัวมันโคตรใหญ่เลยอ่ะเฮ้ยรีบเจ็ดร้อยห้าสิบนี่กูจะกด rebirth โว้ยโอ้ด้วยนั่นนี่เวอร์จัดอ่ะไม่มีคน rebirth ไปอ๋อศูนย์หมดเลยเซิร์ฟนี้มีสองสองครั้งอยู่หนึ่งครั้งโอ้สิบครั้งบ้าละพวกบ้าเลโก้วับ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 เจ็ดร้อยห้าสิบหรือยังเราอยากกด rebirth แล้วนายโอ้โหดูตัวนี้ดิเปเป้เว้ย โอเค rebirth rebirth แล้วน้องมาแล้วกู rebirth หนึ่งแล้วครับผมมาเดี๋ยวผมจะกดซื้อ power นะครับผม หนึ่งหมื่น นะครับผมจะกดซื้อ หนึ่งหมื่น นะครับผมคุณผู้ชมเพื่อที่แบบว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตัวใหญ่ขนาดไหนมาลองดูกันชึบเอาละ กูตกตายเพราะกูตัวใหญ่เกินโอเคคุณผู้ชม <laughs> โอ้โห ไอ้น้องผมสามารถเดินกวาด gem ได้หมดเลยดูดิไหนมี gem ตรงไหนบ้างมี gem ตรงไหนบ้างขอ gem หน่อยได้ไหมเฮ้ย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 วู้ ฮะพี่ไปไหนแล้วอะพี่ไปไหนอะพี่เลยมาแล้วอะอันนี้คืออะไรอะเอาแล้วตัวใหญ่เกินครับน้องวุบอุ้ยโดดไม่ถึงเหรอคืออะไรอะถ้าไปแล้วพี่จะได้อะไรอะอะไรอะเฮ้ยเดินไปได้อีกเหรอเพื่ออะไรนายตัวเราใหญ่ขนาดนี้แล้วนายโอ้ยมาแข่งกัน rebirth โอ้ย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 โอ้อันสุดท้ายไม่เห็นมีจะแบบอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจเลยวะเอาเอาเอาดูคนอื่นเห็นมุมมองเราเนอะโอ้โห ที่เราตัวแค่นี้เองเฮียเล็กๆกระโดดทิ้งกูลอยตัวนานเลยน้องกูเกเรแบบตัวลอยน้องเฮ้ย อุ้ยเลยไม่เอาไม่อยากไปแล้วตรงนั้น rebirth เลยแม่งใช้แค่พันห้าอ๋อเกมนี้มันต้องใช้เวลาจริงๆนะหมายถึงว่าถ้ามึงอยากชนะแล้วชนะได้อะไรอ่ะอ่ะงั้นเอานี้เอาผมผมก็ซื้อ สองพันห้าร้อย พอโอเคเราจะสามารถใช้ตัวใหญ่เพื่อเดินเก็บ gem ได้ไงแล้ว gem ซื้ออะไรได้ซื้อไปก็ทำอะไรไม่ได้เฮ้ยแล้วแล้วแล้วเรามันใจเกเรถึงนอกโลกแล้วไงต่อเอ้าไม่ถึงแล้ว rebirth เลยโอเคมาน้องตัวเล็กเลยน้องนายตัวใหญ่จังถ้ากับว่าเกมนี้นะครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็จะสามารถตัวใหญ่แล้วก็ใจเกเรมากขึ้นได้นะครับโดยการใช้ Robux ก็ได้หรือว่าคุณจะมา on ไว้ก็ได้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่าผมไม่ได้ใช้ Robux นะครับกว่าผมจะไปถึงอวกาศตรงนั้นได้นะคุณผู้ชมมันค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะครับมาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองซื้ออ่า admin command ดูนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสามารถทำอะไรได้นะครับมันจ่ายเพียงแค่หนึ่งร้อย Robux เท่านั้นเองโอเคผมซื้อไปเลยคุณผู้ชมหนึ่งร้อย Robux นะครับแล้วก็ เอช ดี command ผมจะทำอะไรได้ไหนอะแล้วมันทำอะไรได้อะใช้ permission ไม่ได้แล้วแล้ว command admin ทำอะไรได้อะเอาแล้วกูโดนหลอกอันนี้มันนี่ต้องเอามา unlock ตรงนี้อีกสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux เพื่อเป็น donate admin เออซื้อตรงนั้นหนึ่งร้อยเพื่อมาซื้อตรงนี้อีกเหรอโอเคผมซื้อไปเลยสามร้อยเก้าสิบเก้า Robux ครับผมคุณผู้ชมมาผมยศโดโนละไงต่อไอ้น้องมาแล้วผมจะเขียนว่า laser eye นะครับเฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่นี่อันนี้มันเป็นของ เอช ดี admin เฉยๆป่ะแบบนี่เหลี่ยมกูละนี่เลยน้องทำอะไรได้อะหัวกูกลับด้านหัวกูหัวตัวกูมันกลับด้านไปแล้วไม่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 นายนายนายเราจะลองคำสั่งธานอสดูนะครับไอ้ตัวกูกลายเป็นธานอสวิ่งเร็วตัวสูงเพื่ออะไรนายนายเพื่ออะไรเนี่ยนี่เราเสียตั้งหลายร้อย Robux เพื่ออะไรเนี่ยนายอันที่ดูน่าจะใช้งานได้จริงสุดนี่น่าจะเป็นเลเซอร์นี่นะเนี่ยอัน damage ไม่ได้ด้วยโอ้โหพี่น้องเอ้ยแบบนี้เป็นแบบโง่ๆเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยละกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนที่สำคัญเลยคุณผู้ชมไอ้ map นี่อย่ามาเล่นนะครับผม map โง่โง่คุณผู้ชมไปเล่น map WKC OUTFIT DESIGN ดีกว่าดีกว่าเยอะเลยเจอกันใหม่คลิปว่าคลิปคลิปว่าอะไรวะคลิปหน้าเจอกันครับจบ มั่ว